สวัสดีค่ะเภสัชกรหญิงเฟิร์นนะคะ วันนี้จะมารีวิว 5 เซรั่มไฮยาลูรอนนะคะสำหรับคนผิวแพ้ง่าย และเราสามารถหาซื้อได้ตามร้านขายยาชั้นนำนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ Hyarulon นะคะก็เป็นสารที่เราจะคุ้นหู หรือว่าเราอาจจะเคยใช้กันอยู่นะคะ ใน skincare ต่างๆ รวมถึงเครื่องสำอางนะคะ ดังนั้นวันนี้เฟิร์นก็จะมารีวิว 5 ผลิตภัณฑ์นะคะ ไปชมกันเลยค่ะว่าแต่ละตัวมีอะไรที่เด็ดๆ และส่วนประกอบสำคัญคืออะไรบ้าง ไปรับชมกันเลยค่ะ แรกนะคะ แบรนด์ Cerave นะคะ Hydrating Hyaluronic Acid Serum นะคะ ซึ่งเป็นแบรนด์จากฝรั่งเศสนะคะ ที่คิดค้นโดยแพทย์ผิวหนังนะคะ และ skincare แบรนด์นี้นะคะเขาก็มักจะผลิตตัว skincare ที่ช่วยเติมความชุ่มชื้นให้แก่ผิวนะคะ ซึ่งนอกจากเจ้าตัว Cerave Hydrating Hyaluronic Acid Serum ตัวนี้นะคะ มี hyaluronic acid แล้วนะคะ เขายังใส่ตัว ceramide 136 นะคะ ที่จะช่วยเติมความชุ่มชื้นให้กับผิว และมีแพนทีนอลหรือวิตามิน B5 นะคะ ที่จะช่วยปลอบประโลมผิวลดการระคายเคืองของผิวนะคะ ยังมีสารไฟโตสฟิงโอซีนนะคะ ซึ่งเป็นสารสกัดจากยีสต์นะคะ ที่จะช่วยลดความมันและก็ยับยั้งการเกิดสิวนะคะ แบรนด์ Cerave นะคะ ก็มีเทคโนโลยีสุดพิเศษนะคะ เฉพาะของทางแบรนด์นะคะ ซึ่งเขาจะทำสารที่ออกมาสามารถที่จะทาแล้วให้ซึมลึกเข้าสู่ชั้นผิวนะคะ และทำให้ความชุ่มชื้นนะคะ อยู่กับเราได้ยาวนาน 24 ชั่วโมงค่ะสำหรับเซรั่มตัวนี้นะคะ ขนาดอยู่ที่ 30 กรัมนะคะ และเซรั่มตัวนี้นะคะ จะช่วยเติมและให้ความชุ่มชื้นแบบ 2 in 1 เลยนะคะ ไม่มีส่วนประกอบของแอลกอฮอล์น้ำหอมหรือพาราเบนนะคะสำหรับแบรนด์ที่ 2 นะคะ แบรนด์ laroche posay Hyalu B5 Serum นะคะ ซึ่งตามชื่อเลยนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย hyaluronic acid นะคะ และวิตามิน B5 ซึ่ง hyaluronic acid นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยโมเลกุลที่มีขนาดเล็ก และก็ขนาดใหญ่นะคะ ที่จะช่วยเติมน้ำและให้ความชุ่มชื้นกับผิวนะคะทำให้ผิวนะคะ มีความอิ่มน้ำมากขึ้น และวิตามิน B5 นะคะ ที่จะช่วยเสริมความแข็งแรงให้กับผิวนะคะ เนื่องด้วยว่า laroche posay นะคะ เป็นแบรนด์จากทางฝรั่งเศสนะคะ ดังนั้นส่วนประกอบที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือน้ำแร่ธรรมชาติจากเทือกเขาในฝรั่งเศสนะคะ ที่มีสารสำคัญนะคะ ที่เป็นประโยชน์ต่อผิวมากมายเลยนะคะ โดยที่เราไม่ต้องบินไปไกลถึงฝรั่งเศส แล้วก็มี skincare ดีๆมาใช้กันนะคะ และวิตามิน E นะคะ ที่จะช่วยชะลอการเกิดของริ้วรอย มีสารสกัดจากใบบัวบกนะคะ ที่จะช่วยลดอาการอักเสบของผิว ลดการเกิดสิวนะคะ ก็ขนาดอยู่ที่ 30 กรัมนะคะ ไม่มีส่วนประกอบของพาราเบนค่ะ ตัวที่ 3 นะคะ โปรเมดไฮยาแฟตเซรั่มนะคะ ขวดสีฟ้านี้นะคะ ก็ เป็นเซรั่มไฮยาลูรอนเข้มข้นนะคะ มีโซเดียมไฮยาลูโรเนต 100% นะคะ และมีสารสกัดจากสาหร่ายทะเลสีแดง ที่จะช่วยกระตุ้นให้ผิวนะคะ เกิดการสร้าง hyarulonic acid เพิ่มขึ้นนะคะ และมีส่วนประกอบของวิตามิน B5 ที่จะช่วยปลอบประโลมผิวและให้ความชุ่มชื้นกับผิวนะคะ ขนาดก็จะอยู่ที่ 15 มิลลิลิตรนะคะ ไม่มีส่วนประกอบของแอลกอฮอล์ซิลิโคน แต่ว่าจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ ที่ 4 นะคะ Eucerin Hyarulon Filler First Serum Moisture Booster นะคะ ซึ่งเป็นเซรั่มนะคะ ที่มีส่วนประกอบของไฮยาลูรอนโมเลกุลขนาดกลางนะคะ ที่ช่วยให้ความชุ่มชื้นอยู่ในชั้นผิวได้ยาวนาน และโมเลกุลขนาดเล็กนะคะ ที่จะช่วยให้ไฮยาลูรอนเนี่ยสามารถซึมลึกเข้าสู่ชั้นผิวได้ลึกขึ้นนะคะ นอกจากจะช่วยความชุ่มชื้นแก่ผิวแล้วนะคะ ยังสามารถช่วยกระตุ้นการสร้างของไฮยาลูรอนในชั้นผิวตามธรรมชาติได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ซึ่ง Eucerin นะคะก็จะมีเทคโนโลยี Jelly Lock นะคะ ที่จะช่วยล็อกเก็บความชุ่มชื้นไว้ในชั้นผิวได้ยาวนานมากขึ้นนะคะ ตัวที่ 5 นะคะ เป็นแบรนด์จากทางฝรั่งเศส นั่นก็คือ Vichy Aquaria Thermal Rehydrating Serum นะคะ ซึ่งเป็นเซรั่มบำรุงผิวที่ให้ความชุ่มชื้นกับผิวนะคะ เหมาะกับทุกสภาพผิวหน้าด้วย 3 ส่วนประกอบสำคัญ นั่นก็คือ อันดับแรกเป็นน้ำแร่ธรรมชาติจากแบรนด์ Vichy นะคะ ซึ่งเขาก็จะมีแร่ธาตุที่จำเป็นต่อผิวนะคะ 15 ชนิด ช่วยเสริมเกาะให้ผิวนะคะ มีความแข็งแรงมากขึ้น ที่ 2 ก็คือเป็นน้ำตาลจากธรรมชาตินั่นคือน้ำตาลแลมโนส อันที่ 3 ก็คือเป็นไฮยาลูรอนนะคะ ซึ่งจะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวชั้นผิวได้ดีขึ้นนะคะ และแบรนด์เจ้าตัวนี้นะคะ ก็ไม่มีส่วนประกอบของซิลิโคนและก็พาราเบนนะคะสำหรับเซรั่มไฮยาลูรอนทั้งหมด 5 ยี่ห้อที่ได้กล่าวมานะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นขวดสีฟ้าทั้งหมดเลยนะคะ แต่ที่ต่างไปก็คือยี่ห้อของทางแบรนด์ Cerave ของตัว Eucerin นะคะ แล้วก็ของยี่ห้อ Vichy นะคะ จะเป็นลักษณะเป็นหัวปั๊มนะคะ ส่วนของยี่ห้อโปรเมดนะคะ แล้วก็ laroche posay จะเป็นลักษณะเป็น dropper หยดนะคะถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะคะ และใน YouTube ก็อย่าลืมกด Subscribe ให้สวยใสสุขภาพดีกับเภสัชเฟิร์นด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้ทำคลิปอะไรหรือมีข้อสงสัยข้อสอบถามอะไรก็สามารถ inbox มาสอบถามกันได้เลยนะคะ ไปก่อนนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย